อะไรอ่ะ
ใช้ไงอ๋อ
โอ้
มาดูกันว่าอะไรดีกว่า What's in our bag
What's in our bag ต้องสลับด้วย
ก็ของเธอเป็นของฉันและของฉันเป็นของเธอรู้ในกระเป๋าเธอไม่มีอะไรเลย
ดูก่อนเผื่อมี
กระเป๋าสวยเธอเป็นของอะไรน่ะ
ของเขาเลย
คารินนะฮะ
หยอรุ่นนี้ไม่มีขายในไทยนะครับคุณ
เพราะว่าพวกเราสองคนเป็นคนไทยคนแรกพวกเธอไม่มีไงล่ะ
ถูก ของมึงแต่ละอย่างคือ
ก็ใช้ไงมึง
อะไรอ่ะเอาชิ้นแรกก่อนเลย อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะโอ้โห
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยว
อุ้ย
ที่คุณเก็บมากี่วันแล้วเนี่ย
ของไม่อบสมัยทุกวันโอ้
ของใหม่เลย โอ้โห ซูเปอร์วานิลา
วานิลาโอ้โห
โอ้อะไรของมึงอ่ะชิ้นที่สองนะครับดูหน่อยสิ
มีน้ำหอมยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งทำไมเอ้ยอันนี้แปลกอ่ะทำไมมันมีหลอดสองอันอ่ะ
อันนึงเป็นแบบว่าเรื่องเงินเพราะว่าพระท่านเซ็นมาให้ อีกอันนึงเป็นแบบว่าประจำตัว
เนี่ย บัตรประชาชนใดๆ
อะไรว่าไป เฮ้ย ใช้จนเปื่อยอ่ะประเด็นคราบเลยเต็มไปหมดเลยดูดิ
กูใช้จริงๆกูใช้จริงๆนี่อันแน่นอนเจ้าของแบรนด์เขาต้องมีอยู่แล้ว
เอ อ แน่นอน
Service
Service ทุก
Service ถูก
อ่ะมาอันต่อไปอันต่อไปต่อไป โอ้ยคุณก็มีน้ำหอมดังยี่ห้อหนึ่งอุ้ย
อ่าอยากเปิดยี่ห้อก็จ้างมาสิจ๊ะ
ถูกต้องครับดมก่อน
เอ
อุ้ยอันนี้หอมมาก
อ yeah
ทอแรสุดๆ
tasty
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วก็บางทีอินก็พกนี่ไปด้วยซองกันชื้นเพื่อแบบว่าฉุกเฉินกรอกเลย
หมดละ
มึงมันรั่ว ช่วยด้วย
ไอ้บ้า
โทษนะมึงเอาที่หนีบผมมากูก็เหลือจะเชื่อแล้วแหละ
และนี่คือ
What's in our bag?